สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนทำ ขนมกระดาษด้วยเกี๊ยวตัวนี้ค่ะ เกี๊ยวตัวนี้เราไปซื้อมานะ ทำง่ายๆค่ะแค่ฉีกเกี๊ยวออกจากกันตามปริมาณที่เราต้องการ
ที่เธอเคยถามจำได้ไหม
จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดแล้วมาดูกันเลย
เรื่องราวความรักที่มีของเรา
ค่ะตอนนี้ฉีกได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะทอดน้ำมันร้อนๆนะ
มันจะยังดี มันจะยังยาว
คือเราที่เราต้องรีบเพราะว่ามัน ได้แค่50
ไปอีกแค่ไหน
โอเคเสร็จแล้ว
ใครเล่าจะรู
เราต้องกินควบคู่กับนี่
้วันพรุ่งนี้ มันอาจจะดี
น้ำจิ้มไก่ค่ะ เรามาหั่นให้ดูนะ
หรือร้ายก็ได้ สิ่งใดยืนยันถ้อยคำทำนาย ไม่มีใช่ไหม หวังว่าความรักเราจะไม่เปลี่ยนไป
อุ้ย กล้องตกค่ะ
ผ่านวันดีๆผ่านวันร้องไห้เจออะไรก็มีเธออยู่ตรงนี้ ยังไงก็รักรักเธอได้ยินไหม
นี่ค่ะ
ไม่ต้องสงสัยหัวใจที่ให้กัน ยังไงก็รักเธอคนเดียว
กรอบมาก
ขอแค่เธอคนเดียวเพราะรักของเราคือความผูกพั
เขาต้องบวมอยู่แล้วค่ะขนมปังก็บวมอยู่แล้ว ตอนนี้ทอดนะคะ มันต้องทำให้บวม
น
แค่สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ
Oh yeah, I love you.
บ๊ายบาย
Do you love me?